โอ้นี่
อันนี้ผมมาจะเครื่องเลยวะลงเครื่องเลยวะ
ลงเครื่องเลยปุ๊บหิวข้าวเราได้ป่ะนี่
ขาแป๊บนึงเขาเกิน10 นาที
โอเคโอเคเดี๋ยว200เอาแล้ว200เอาไหน200เอาตัวไหน200
200เดี๋ยวไปจ่ายหน้าร้านให้เขาเป็นไอ้มีพยานหลักฐานให้คนเขาเห็นน้ำ
โอ้200ก็มีพยานอีกบ่ล่ะ
ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นมัน
บ่ตอนนี้
จ่าย
บ่ตอนนี้
บ่ตอนนี้
200เอาอยู่ร้าน
อยู่หลังอยู่
อันนี้เขาไม่ได้ต้องจ่ายเงินเป็นบ่
เดี๋ยวไปจ่ายที่หลังครับเดี๋ยวเช็คเป็นที่ทีเดียวหมดเลย
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงฟรีบ่
ของซื้อมานี่ก็ซื้อ
ต้องจ่ายเงินอีกบ่
จ่ายครับเดี๋ยวไปจ่ายที่หลังอีก
ไปกินร้านค้าดีกว่าเงิน
แต่พวกนี้ของต้องซื้อครับมันต้องมีค่าใช้จ่าย
สรุปต้องจ่ายอยู่มัน
จ่ายเดี๋ยวค่อยคิดบิลทีเดียว
ร่วมกับ200บอลหรือว่าแยกบิล
แยกบิลหมดแยกบิล
อ๋อจะได้แล้ว
แยกบิล
เอาก็กลับ
ไปไหนอ่ะ
กลับกรุงเทพ
เดี๋ยวไอ้เพิ่งกลับ
ยัง
200
โอ้ยังไม่ลืมบ่
200 200
กับกินยุ่นกับบ่คือคุยกัน
200
สิมาทวงยัง
ผมเอาให้มาเป็นพยานทุกอย่างเรา200ก่อนที่จะกลับมาเคลียร์ก่อน
มี200เอากาดมาขนาดนี้เลย
บอไม่รู้ผม
โอ้ยเจ้าจริงจังเนี่ยเจ้านี่นะโอ้ย
ไม่งั้นบ่ได้ครับมาหอเที่ยก็ต้องจ่ายครับ
โอเคอันนี้ผมแบบว่าผมเคยโพสต์ไว้ผมก็จะให้เจ้าคือเอาล่ะ
200เดี๋ยวผม
200กับ200ผมว่าไม่ยังหรอก คำว่า200นี่ ผมอาชีพเจ้าเป็นบ่ผมอาชีพเจ้าเป็นบ่
อาชีพผม300
คุณอาชีพผม300 ผมอาชีพคุณ500แล้วคุณชนะ
300 ผม
ก็เลยเป็นหนี้คุณ200โอเคเนี่ย
แต่เวลาพูดอะไรให้มันแบบเข้าใจแล้วก็ให้คนเขาถูก
โอเคโอเคโอเคผมเคลียร์แล้วนะครับตอนนี้ ผมกับบัวขาวผมเขาอัดฉีดผมครั้งแรก300
ครับ
ผมอัดฉีดเขาต่อยที่ญี่ปุ่น500ตอนนี้ผมเป็นหนี้เขา200นี่แล้วผมเคลียร์เขาแล้วเนี่ย200แล้วผมจะไม่พูดไม่อะไรอีก
ห้ามพูดห้ามอะไร
ไม่พูดครับนี่200
ให้มันจบตรงนี้ใช่ไหม
มันจบตรงนี้
ให้มันจบตรงนี้
ได้
จบนะ
โอเค 200จบ
จบ
เฮ้ยเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
ก็กลับกรุงเทพก็เมียโทรตามแล้ว
บินวันนี้ ค่ากับข้าวทุกอย่างทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนมีบินอีกเหรอ
มีบินวันนี้ค่าเบียร์อะไรจะเพิ่งไปที่ไหน อ่านทุกอย่าง ชัดเจนมีหลักฐานกินอะไรไปมั่ง
4,000 กว่า 4,900
4,988 บาท
มึงไม่คิดจะลดให้กูสักบาทเลยเหรอ
ลดแล้วลดแล้วลดทุกอย่างแล้วนี่ดูราคารถนี่ก็ตีราคารถหมดแล้ว
อันนี้ก็กินเยอะเกินไป
เลี้ยงสาว
โอ้โหเลี้ยง
4,800
พูดเลี้ยงเจ้าพูดเลี้ยงมึงไม่ต้องพูดแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่มา
4,800 4,998 บาท
นี่กูมาจ่าย200กูต้องมาโดนอะไรอีกวะนี่กินก็กินเอ้าเจ้าก็กินน้ำข่อย
นั่นแหละก็หักของผมออกแล้ว
หักของเจ้าออกเหลือของใครกิน
หัก เหลือแต่ของเจ้ากิน
เท่าไหร่
4,998 บาท
4,000 เท่าไหร่
998 บาท
5,000ใช่ไหม เดี๋ยวกูจะมีค่าจอดรถบ่บ่เนี่ย เอา
เท่าไหร่
มึงกันนะมึงดินะมึงเลย
เฮ้ย อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์ดิ2
นะมึง
3 4 5โอเคแต่มา5,000ต้องทอน2 บาท
ทอนนี่ก็ยังเนี่ยค่าจอดรถอ่ะมาก็ยังดี
ทอน โอเค 2 บาทได้ติดไว้ก่อนเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยจ่าย
เฮ้ยค่ากูจอดรถไม่มี
2 บาทเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้มึงนี่มึงไม่มีจักบาทเลยนี่อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยติดเดี๋ยวไป
มึงต้องไปสแกนจ่ายค่าจอดรถใช่ไหมเนี่ย
อันนี้นี่ถ้าเกิดไม่ชัดเจนก็เอาหลักฐานไปเลยไปแค่นี้จบ กลับไปได้เลยไป
เรามีเงินเรื่องครับผม บอกเลยว่ากินหลายนี่กินหลาย เรียนน้องเสือดำ น้องเราก็บอกแล้วน้องเสือดำเขาอยากกิน
กูมักอีเสียขาวมึงไปมักอีเสียดำเองเลย
น้องเสือขาว
นี่เปลืองชิบหายเลย